เนี่ยครับขับออกมาก็จะมีเพื่อนบ้านที่เขาทำ สวนเกษตรอยู่นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆผมกรจากอุดมวัฒนานนท์นะครับวันนี้จะมารีวิวที่ดินเนื้อที่เก้าไร่กว่านะครับ ตำบลหนองแวงอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับ ที่ดินก็คือแปลงนี้เลยนะครับที่อยู่ตรงหน้า ติดกันก็มีเพื่อนบ้านนะครับ ในพื้นที่เนี่ยคืออาจจะมีต้นมะม่วง ต้นน้อยหนานะครับ เนี่ยแล้วก็ กว้างมาประมาณสี่สิบเมตรทางนู้นเห็นวิวเขานะครับ แล้วก็ทางด้านนู้นก็จะมีมะยมขนุน มะพร้าวนะครับแล้วก็ต้นไผ่ แล้วก็ในแปลงนี้ส่วนมากจะเป็นยูคานะครับ เป็นต้นยูคา ฝั่งนี้ก็ มีชะอม ไฟฟ้ายังไม่ถึงนะครับที่ดินติดกับสวนปาล์ม ทางเข้านี้เข้าตรง วัดป่าหนองหล่มได้นะครับ ถ้าดูสภาพที่ดินนะครับ ก็จะมีปลูกต้นมงต้นไม้ไว้หมดแล้วครับ เนื้อที่เก้าไร่กว่า ราคาไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นมีสวนเกษตร ด้านหน้าก็จะเป็นถนนลูกรังนะครับ รถเก๋งเข้ามาได้นะครับ ติดกันก็มีเพื่อนบ้าน สภาพโดยรอบก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับทางนี้เราสามารถไปออกวัดป่าหนองหล่มได้นะครับ ด้านข้างก็มีเพื่อนบ้าน ภายในพื้นที่เนี่ยจะมีสระน้ำอยู่ประมาณสองสระนะครับ เอาไว้สำหรับใช้ในการทำเกษตร อันนี้ก็แก้วมังกรนะครับกำลังจะออกลูก นี่ก็มะนาวดกมากนะครับ